สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีอะไรที่พิเศษสุดๆมานำเสนอนั่นก็คือการพาชม Tata Punch Facelift ปี สองพันยี่สิบห้า สีเขียวทะเลสุดสวยที่จอดโชว์อยู่ในโชว์รูมหรูระดับพรีเมียม บอกเลยว่าคันจริงสวยงามเกินคำบรรยาย ดังนั้นขอให้ทุกคนผ่อนคลายและไปชมรายละเอียดของรถคันนี้พร้อมกันครับ สิ่งแรกที่สะดุดตาทันทีที่ได้เห็น คือดีไซน์ใหม่ที่ดุดันและมีความมั่นใจมากขึ้นทาทามอเตอร์ทำได้ยอดเยี่ยมในการปรับโฉมให้ดูทันสมัย แต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น เอส ยู วี ขนาดเล็กที่แข็งแกร่งเอาไว้ได้ครบถ้วน ด้านหน้าของรถได้รับการออกแบบใหม่หมด กระจังหน้าขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกทรงพลัง พร้อมกับไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่ดูมีพลัง แม้ตัวรถจะจอดนิ่งก็ยังรู้สึกถึงความเคลื่อนไหว ส่วนกันชนหน้าก็ดูสปอร์ตและปราดเปรียวยิ่งขึ้น มองจากด้านข้างสีเขียวทะเลนี้ไม่ใช่แค่เพียงสีสันธรรมดา แต่มันถูกพัฒนาให้สะท้อนเฉดสีต่างๆตามแสงไฟในโชว์รูมเพิ่มความรู้สึกหรูหราและมีชีวิตชีวามากขึ้น เส้นสายตัวถังเฉียบคมซุ้มล้อดูแข็งแกร่งและล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่เพิ่มความพรีเมียมอย่างลงตัวทาทาสามารถรักษาสัดส่วนของรถได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้พันดูแข็งแกร่งและพร้อมลุยจากทุกมุมมอง มาที่ด้านท้ายของรถบอกเลยว่าความสวยไม่แพ้ด้านหน้ามองตรงจากด้านหลังจะเห็นได้ว่าดีไซน์ได้รับการปรับปรุงให้ดูโตขึ้นและมีความมั่นใจมากขึ้น ไฟท้ายเลดแบบใหม่มีความเรียวและหรูหราโอบล้อมตัวรถอย่างลงตัวฝากระโปรงท้ายประดับด้วยโลโก้ทาทาอย่างเด่นชัดส่วนกันชนหลังแบบสปอร์ตและดีไซน์เส้นสายเรียบเนียนทำให้ด้านหลังของพันดูสมบูรณ์แบบในทุกรายละเอียด แต่ไม่ใช่แค่ภายนอกที่น่าประทับใจ ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการยกระดับอย่างชัดเจนเช่นกันทันทีที่ก้าวเข้ามาจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราพรีเมียม วัสดุที่ใช้ตกแต่งเป็นเกรดคุณภาพสูง แผงคอนโซลหน้ามีเส้นสายที่สะอาดตา การจัดวางปุ่มควบคุมต่างๆก็เป็นระเบียบและวัสดุแบบสัมผัสนุ่มทำให้รู้สึกหรูหราอย่างแท้จริง ตรงกลางมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แบบใหม่ รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay การใช้งานลื่นไหลและการออกแบบหน้าตาเมนูก็ทันสมัยสวยงามด้านหลังพวงมาลัยเป็นหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลครบครันอย่างชัดเจนและเรียบหรู พวงมาลัยเป็นแบบฐานตัดหุ้มหนังคุณภาพสูงพร้อมโลโก้ทาทาแบบใหม่ตรงกลางจับถนัดมือให้ความรู้สึกสปอร์ตและหรูหราไปพร้อมกัน ตำแหน่งการขับขี่ของพันยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมมองเห็นถนนได้อย่างชัดเจนและมั่นใจ เบาะนั่งออกแบบมาอย่างดีมีทั้งแบบผ้าคุณภาพสูงและเบาะหนังสังเคราะห์ระดับพรีเมียมพร้อมการเย็บตะเข็บที่สวยงามนั่งสบายไม่ว่าจะขับในเมืองหรือเดินทางไกล ธีมสีเขียวทะเลยังถูกนำมาแต่งแต้มเล็กน้อยในห้องโดยสาร เพิ่มความหรูหราแบบมีสไตล์ ในเรื่องของพื้นที่พันยังคงทำได้ดีเกินคาดถึงจะเป็น เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดแต่พื้นที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แถมยังมีที่เก็บของมากมายรวมถึงพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัยทาทาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง Punch Facelift ใหม่มาพร้อมถุงลมนิรภัยหอไลจุดระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพ อี เอส ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและเซ็นเซอร์ช่วยจอดด้านหลังอีกทั้งยังรองรับระบบเชื่อมต่อรถยนต์ผ่านแอปพลิเคชัน และคำสั่งเสียง ด้านเครื่องยนต์ทาทายังคงใช้ขุมพลังที่เชื่อถือได้ และมีการปรับจูนใหม่ให้มีประสิทธิภาพและความประหยัดมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเลือกรุ่นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์อัตโนมัติ รับรองว่าได้สมรรถนะที่คล่องตัว สนุกในการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองแน่นอน สรุปแล้ว Tata Punch Facelift ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่การปรับโฉมธรรมดาแต่มันคือการยกระดับรถให้ก้าวไปอีกขั้นอย่างแท้จริง ผสมผสานความสดใหม่ความแข็งแกร่งและความหรูหราเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว โดยเฉพาะในสีเขียวทะเลสุดพิเศษนี้ ที่ภายใต้แสงไฟของโชว์รูมหรูทำให้รถคันนี้ดูเหมือนงานศิลปะเคลื่อนที่ทาทารับฟังเสียงลูกค้าอย่างแท้จริง และได้สร้างพันธุ์ใหม่ที่ทั้งสดใหม่หรูหราและน่าสนใจอย่างเหลือเชื่อ จบกันไปสำหรับรีวิวเจาะลึก Tata Punch Facelift ปี สองพันยี่สิบห้า ในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเราแล้วมาคอมเมนต์คุยกันนะครับว่าคุณคิดอย่างไรกับพันโฉมใหม่ตัวนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยรักษาแรงบันดาลใจไว้เสมอครับ